12 สิงหาคม น้อมเกศก้มอภิวัน ฉลองชนพระมิ่งขวัญ ผู้ทรงมั่นในทันดี พระราชินีนาถยุรญาติทุกถิ่นที่ โดยเสด็จทั่วทาตรี คู่บารมีองค์ราชา เสกสร้างโครงการหมาย ช่วยผ่อนคลายไร้ทุกขา สมเด็จพระมาตาสรรส่งมาประโลมชน โครงการป่ารักน้ำ ดำริล้ำ ดำรัสผล ฉ่ำชื่น รื่นกมล ดุจหยาดฝนชโลมดิน พสกร้วนพบสุข ประดาทุกข์มรายสิ้น ทรงฟื้นคืนชีวิน พลิกแดนดินให้เปรมปรี ลุ80 พรรษา เฉลิมพระราชินี เราราชสดุดี เทินมารีมาบูชา ปวงข้าถวายพร จำนันกรอน วิงวอนฟ้า ทวยเทพไทยเทวา เสด็จมาช่วยอวยชัย ขอจงจำเริญเรือง พระเกียรติเรื่องจำรัดไกล สถิตเป็นหลักใจ เป็นหลักไทยไปนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร พนักงาน และเจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจสอบภายใน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ